รีวิวกล่องที่ส่งมาจากคุณเกษณีค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไร นี่เลยนะคะ ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอ้อ๋อโอเค มีจดหมายมาหนึ่งฉบับค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จากคุณเกษณี รายการที่เขียนมามีครุฑตรงหกเหรียญครุฑเหลี่ยมเจ็ดเหรียญอะไรเนี่ยบาทไอ้สามรายการสามอะไรอย่างเดี๋ยวดูครุฑสิบเจ็ดเหรียญค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสด็จนิวัฒน์หกอ่ามาดูว่าว่าเหรียญที่ส่งมาตามรายการไหมนะคะ ก็จะมีนี่แหละค่ะเอ่อครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญแรกก็เก๊แล้วนะคะ เหรียญเหรียญครุฑครุฑเก้าเหลี่ยม เหรียญที่สองก็เก๊ค่ะ โอ้เหรียญนี้ก็ช้ำเออเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมไม่ได้เลยสามเหรียญน่าจะเหรียญนี้น่าจะแท้อยู่เหรียญนึง
อันนี้เก้าพัน
ค่ะ เก๊อ่ะให้ดูนะคะ เก๊หางค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่หาง เนี่ยค่ะ อ่ะมาเลย
ไม่ได้เจอ
ไม่ซื้อเหรอว่าจะจำไม่ได้ว่าไอ้โทมัสนี่ใบเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
ไอ้แบงค์โทมัสไอ้แบงค์ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเงี้ย
ต้องมาดู ดูสภาพ
สภาพที่ถูกที่สุดอะ
เหรียญนี้เหรียญสิบบาทค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยม เอ่อครุฑเฉียงครุฑเฉียงค่ะ
ครับ
ก็มี
นี่มันกี่กรัม
เหรียญนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็น
นี่
แป๊บหนึ่งนะ
ครับครับที่
เหรียญนี้ส่วนมากจะเป็นเนี่ยค่ะเหรียญเหรียญเก๊จะมีแท้อยู่ไม่กี่เหรียญนะ เก๊ยังไงใช่ไหม เก๊ดูที่ปลายหางอะค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายหางเขาคดเห็นไหมคะ ปลายหางเส้นกลางอะค่ะ คดนะคะ ปลายหางเส้นกลางคดค่ะเก๊ค่ะ
ได้หมดแล้วเหรอ
ปลายหางเส้นกลางนะคะ คดเนี่ยค่ะ อันนี้หางไม่คดนะคะ แต่ปั๊มไม่ติดเบลอค่ะ เบลอแล้วก็เนื้อไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ไม่แท้ค่ะ
เก้า
อันนี้เจาะรูนะคะ แท้ไม่แท้ก็คือไม่มีราคานะคะ จะแท้หรือไม่แท้ก็คือเป็นชำรุดค่ะ
ร้อยยี่
ชำรุดนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่แท้ อันนี้ไม่แท้ เหรียญที่ใส่ตลับไว้เนี่ย มีเหรียญแท้อยู่แท้หรือเปล่าไม่แน่เออแท้แท้เนี่ยค่ะเขาก็คงรู้ว่าเนี่ยเหรียญแท้เขาใส่ตลับไว้เหรียญพวกนอกตลับนี้ไม่แท้หมดเลยนะคะ ก็จะได้อะไรเลยเนี่ย อันนี้ครุฑตรง
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครุฑตรงสองห้าสองห้ารับเหรียญละยี่สิบบาท อันนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ ครุฑตรงสองห้าสองห้าดูที่ที่
เก้า
ที่เหรียญคือสองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงอยู่ที่นกวายุภักษ์ตรงนี้นะคะ ที่ป้านาบอกอยู่ตลอดนะ ดูตรงนี้ค่ะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองหกมีราคาสุดนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะ
ไม่เดี๋ยว
มีราคาสองแปดสองเก้าผลิตเยอะ ไม่เป็นราคา อันนี้จะเป็นเสด็จนิวัตร เสด็จนิวัตร ปกติแล้วรับเหรียญละยี่สิบบาทเนาะ
ใช่
อันนี้ ชำรุดนะคะสองเหรียญสองเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึกรับซื้อสี่บาทเหรียญนี้ก็ตีเป็นชำรุด นะคะเขาเจาะรูยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็
ก็เผื่อ
อาจจะให้สี่บาทเท่ากับเหรียญ
รางวัลได้ยี่สิบ
อื่นอันนี้ก็จะให้ยี่สิบบาทค่ะ นะคะตามนี้ค่ะ